สวัสดีค่
เนี่ยแล้วมาถึง
สวัสดี
ะ
แล้วพวกเราก็ไม่
ค่ะ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ค่ะใช
ก็เป็นครั้งแรกที่ไทยก็
่
ไปอยู่ต่างประเทศซะเยอะเลย
อ๋อ ไม่ได้กลับเอ้ยเอาอีกแล้วไม่ได้กลับมาที่ไทย
กับที่ไทย
<laughs> ก็ไม่ได้กลับมาจัดแฟนมีตที่ไทยสักพักเลยก็น่าจะเป็น
อืม
moment ดีๆกับแฟนๆทุกคนเลยค่ะ
ทีมชมพู หวานมาก ไหม
หวานมาก
สดใส
มากค่ะ
หวานสดใสค่ะ
หวานใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าแบบว่า เพลงที่จะโชว์แล้วก็รวมถึง guest ด้วยก็วันนี้ก็แจกความสดใสเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟความหวานรัวๆเลยนะ ใช่ไหม
มีความน่ารักให้ดูค่ะ
อืม
กว่าจะออกมาเป็นคอนเซปต์นี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คอนเซปต์ก็เป็นทาง พี่ๆผู้ใหญ่เป็นคนจัดการหมดเลย่ค่ะใช่รวมถึงเพลงรวมถึงแบบว่า
ใช ค่ะ
ทุกอย่างเลยใช่
ใช่ ก็จะเป็นเราก็จะพอรู้ว่าโอเคเดี๋ยวไปอัดเพลงนี้ไปซ้อมเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ อาจจะเป็นหน้าที่เราที่แบบว่าต้อง
ไปซ้อม blocking ใดๆทุกอย่างค่ะ
ร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ความพิเศษล่ะคะ
ความพิเศษเหรอ
วันนี้ก็น่าจะเป็นแฟนมีตที่ฟินคิดว่ายาวนานที่สุดแล้วก็
อืม
จาก
6 ชั่วโมง
โอ้
24
โอ้
โอเค
ชั่วโมงใช่ค่ะ
ที่ปูเสือ
ไม่ได้อะไรเลย
กลับบ้านกี่โม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะก็หมายถึงว่าตอนที่ไปแฟนมีตต่างประเทศก็จะแบบเล่นเกม1-2 เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง ใช่เพลงก็จะ มีเพลงแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เพลงแล้วก็อาจจะก็จ่บแล้วอะไรอย่างนี้แต่
ใช
ที่นี่ก็มีให้ดูเยอะอยู่
อุ๊ยแสดงว่า
มี guest ด้วย
ไม่ใช่มีแค่เพลงแล้วมันต้องมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมวันนี้
มี guest ด้วยวันนี้
มี guest
อ่
ค่ะ
ค่ะมี
าเราเฉลยไปหรือยังคะ
guest ให้รับชม
ยังไม่เฉลยเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
เอาไหม
สวยมากค่ะ
กี่คนคะ guest กี่คนเอ่ย
โอ้ ยืนเรียงกันตรงนี้เต็มเลยแบบเป็นเต็มเวทีได้เลย
อันนี้แดนเซอร์หรืออะไรลูก
guest ค่ะจริงๆอันนี้ฟินพูด
อ๋อ จริงเหรอ
guest
จริงใช่ค่ะ
แสดงว่าเยอะเลย10คน up แน่นอน guest
โอ้ เกินโอ้โอ้เกินเกินค่ะ
ก็ช็อต ถึงไหม
ใช่ เกินเกิน10อืม
ข้อมูลนี้ต้องหารไหมคะ
ผ่านไหม
พูดจริงๆถึงจะไม่น่าเชื่อถือแต่พูดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นได้เห็นค่ะ
โอ
เราเลือก guest ยังไงคะ
้
เราเลือก guest ยังไงบ้างที่จะแบบว่าเอ้ยมีความสัมพันธ์กันทางไหนสนิทกันยังไงอะไรอย่างนี้ถึงมา
พี่พี่เขาน่าจะเลือกจากการแบบว่า
ๆทีมงานทีมงานทีมงานใช่
ทีมงานความสดใสความน่ารักความแบบ
ใช่ค่ะ
เพลงใดๆในแฟนมิตนี้ในครั้งนี้ค่ะ
อืม
แสดงว่าคัดมาแล้ว
แคนดี้แคนดี้อะไรอย่างนี้เลยไหมหวานหวานเลย
หนูกำลังคิดว่าเอ๊ะจะพูดยังไงให้มันแบบ
ไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่
เป็นสายร้องสายนักแสดงเหมือนเราก็สาย
จริง
พี่คือการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยค่ะ
เฮ้ย่นักร้องยุค90เหรอคะ
ใช
อ่ะ
ผมว่าพี่พอจะขาย
พี่พ่อเธอค่ะหนูอีกนิดนึงหนูหยิกตัวเองแล้วค่ะ
หนู หลุดแน่
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รู้แล้วค่ะ
อ่า
อื ม
อีกไม่กี่ชั่วโมง
นอกจากเกสแล้วมีอะไรบ้างคะ มีอะไรอีกโชว์พิเศษของเรา
อู้โชว์พิเศษก็เยอะนะนี่ว่าก็จะได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆน่ารักน่ารักสดใสสดใสจากพวกเรา
อืม โชว์ opening น่ารัก
อืม
เฮ้ยพลาดไม่ได้เลย
ใช
แล้วก็
่
เพลงฟินว่าเพลงน่าจะแบบเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับ หลายๆคนที่ไม่คิดว่าพวกเราจะร้อง
จริง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซ้อมกันหนักมากไหมคะสำหรับเรื่องของเพลง
โอ้เรื่องของเพลงก็หนักมากก่อน
ใช่
โอ้หนักเลยค่ะเพลงทำกันบ้านกันหนักเลย
การละครจะมีมาไหม
การละครเหรอคะ
การละคร พวกหนูทำละครเหรอคะ
ละครคุณธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ละครคุณธรรมทำบ้างค่ะ
อาจจะ
ใช่ไหมเปรี้ยว ปูลมทำดีๆเหรอ
ทำด
อ่าโอเคโอีเค
เวทีนี้เลยไหมคะละครคุณธรรม
อาจจะไม่ใช่อาจจะหลังเวทีได้อยู่ค่ะ
ๆนะ
อืม
อ่ะ
อ่ะเพลงเดี่ยวของแต่ละคน
แฟนมีตคู
แต่ก็มีเพลงเดี่ยวด้วยไหม
่
ถ้าจะไม่มี part solo เลยเหรอยังไง
วันนี้ไม่ม
วันนี้ไม่มีค่ะ
ี part solo
ว้าว
ใช
พูดเลยว่าไม่มี
่ใช่วันนี้ไม่มีค่ะวันนี้เป็น
part solo ใช่ค่ะ
วันนี้มาเป็นหมู่คณะอย่างเดียว
คู่หมดเลย
เป็นคู่แล้วก็เป็นหมู่คณะ
อ่าก็คือคนยังเล่นกีตาร์คนยังร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
คอนอื่นๆที่พูดว่าไม่มีไม่มีซ้อมไม่ทันฟังนะคอนนี้ไม่มี
มี
ไม่มีที่แปลว่าไม่มีจริงๆค่ะ
ไม่มีจริงๆ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามีอะไรบ้างที่เรา spoil ได้บ้างเนี่ย หลุดซะหน่อยสิมัน
อ๋อมันไม่หลุดเลยเหรอรอบนี้เนาะ
เออ
มีแต่พี่รุธอย่างเดียวเลย
มีอะไรดีอะ
ไม่รู้จะ spoil ยังไงให้เลยให้แบบ
หาหลังก่อน
ให้ไม่ spoil
อืม
อ่ะเปลี่ยนชุดกี่ชุดดีกว่า
เปลี่ยนชุดเยอะค่ะแล้วก็บนปราสาทนี้ต้องมีใครบ้างอยู่บนนี้
อ๋อ
อ่า
ก็จะได้อาจจะได้เจอ
ข้างหลังอันนี้คืออะไร
อ่า
เปิด
ดิสนีย์หรือเปล่า
เดี๋ยวได้
เปิด
เดี๋ยวได้รู้
เปิดตัวมาเป็นพี่เชน
ถูกเป็นพี่เชน
อยู่บนหอคอย
เออ ใช่ที่อยู่บนยืนอยู่บนหอคอย
อ่
เออ
แล้วก็พูดว่าปล่อยผมลงมา
า ผม ลาพันเซล
ใช่
ลาพันเซลอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยอีกแล้วนี่
สิ่งที่คิดว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบเซอร์ไพรส์สุดๆว้าวสุดๆคืออะไรสำหรับวันนี้ ถ้าพูดไม่ได้ลองท่าดูลองเป็นท่าดู
เป็นท่าเหรอ
เธอคิดอะไรอยู่ในหัว
เออ
อันไหนอันไหน
เออแต่ว่าอันไหนจะว้าวสุด
อ๋อ
ไหม เออไม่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 อันใหม่เจออันใหม่แล้ว
อ้าว อันใหม่คืออะไร ฮะอ๋อที่เราต้องขึ้นไป อ๋อเอออาจจะ
ไหม
เออเออ
ดูแบบไม่น่าไม่น่าไม่น่ามีอันนี้
อ่าใช่มันจะเกิด
สลิงเหรอ
สลิง โหนมาเลยเหรอลูก
มา
เออ
ไม่รู้
ไม่ยาว
ไม่รู้มันชิชิค่ะ
แม่ขายขำละ
เออ
<laughs>
แล้วตกลงรอบนี้เราจะมาขายขำขายสวย
อืม
ยืนยันกับแฟนๆอีกทีนึง มันเลือกไม่ได้เลยเหรอ
น่าจะ น่าจะมาด้วยกัน
ไม่
มาด้วยกันมาด้วยกันกันเลย
เลือก มาด้วยกันเลยได้ไหมเป็นสวยแล้วก็
สวยๆขำๆเนี่ยเหรอ
สวยแล้วก็ข
ขำด้วย
มีสวยมีตลกด้วย
ำได้ไหมนะได้แหละ
ทำได้ทำได้ทำได้ทั้งคู่
เออ
เอาจริงครั้งนี้มันตื่นเต้นกว่าแบบครั้งที่ผ่านๆมายังไงเพราะว่าอย่างฟรีนเบคเราจะเห็นว่าแบบจัด fan meet กันมาแบบบ่อยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็เป็นสเกลแบบ
อืม
ที่ประเทศไทยครั้งแรกคือว่ามันไม่ใช่สเกลคอนเสิร์ตมันเป็น fan meet ที่แบบว่าเราได้พูดคุยเราได้
ใช่
interact กับแฟนคลับแล้วก็
ใช่แต่ก็มีเพลงให้แบบ
ใช่ อืมมีเพลงให้ดูมีโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะก็ โอ้รู้สึกว่าแฟนๆน่าจะสนุกค่ะ
อืม
เราสองคนมีส่วนออกไอเดียกับเวทีนี้มากน้อยยังไงคะ เพลงแบบของเราเองหมดเลยไหมเออ
เออเลือกเพลงเองไหมมีอะไรไงไหมเลือกเพลงไงไหม เราเดินแบบอยู่แม่
หนู
อยู่ front row อย่างเงี้ยเหรอ
หนู
เออดูคนโลอยู่แม่
หนูอยู่ ใช่แม่ จ้า นั่นแหละ
มันมีเพลงไหนที่เขาแบบบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฟรีนเบคต้องร้องอันนี้นะแล้วเราแบบเฮ้ย ได้หรออะไรเงี้ยเราแบบหนักใจอะไรเงี้ยมีไหม
หมายถึงได้เหรอหมายถึงยังไงนะคะ
หมายถึงว่าแบบว่าอุ้ยเรา
ฟังแล้วเราจะทำยังไง
จะเออเรา
หมายถึงเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะ ซ้อมยังไงดีอะไรเงี้ยเออแบบว่า
อ๋อ
ยากหรืออะไรพวกนี้มันมีไหมหนักใจ
อ๋อ
ก็มี
จริงๆเกือบจะหมดอะ
<laughs>
แสดงว่า
มันใหม่อะค่ะมันใหม่มากเลยอะค่ะ
challenge มาก challenge มาก
มันใหม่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 
มันใหม่อะ
หมายถึงว่ามันใหม่สำหรับพวกหนู
เออใช่มันใหม่
ใช
แสดงว่าวันนี้ก็คือทุกอย่างแบบ
่ค่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรใหม่ๆหมดเลย
อะไรใหม่ๆจริงๆอัน
ใช่ค่ะ
แล้วมีเพลงไหนไหมที่แบบเบคไม่เคยเบคแบบว้าวเพิ่งรู้จัก
ใช่ค่ะ
ทุกเพลงเลยค่ะ
ครั้งแรก
อย่าว่าแต่น้อง
เก่า
แสดงว่าเรา
หนู
เราด้วยเหรอ
โล list เก่าหมดเลยเหรอ
ด้วยหนูด้วยค่ะ
เพลงเก่าเพลงเก่ามากใช่ไหม
อะไรนะคะ
เราโล list เก่าหมดเลยเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ค่ะโอสัญญาณขาดเลยเมื่อกี้
แสดงว่าเป็นเพลงยุคเก่าหรือเปล่า
มีพายกระซิบว่าไม่ให้บอก
ไม่รู้
เกิดทันหรือเปล่าเกิดทันหรือเปล่าเพลงที่เขา
เกิดเกิด
จะร้องเนี่ยเกิดทันไหม
อาจจะเกิดทันแต่ไม่รู้จัก
เกิดอาจจะเกิดทันแต่ว่า2 ขวบหรือเปล่า
ไม่คิดว่าทัน
90
อ้าว
หนูว่าหนูไม่ทัน
แน่นอน อ่ะ
เป็นรุ่นพวกพี่
โอเค
รุ่นแม่แม่หรือเปล่าลูกร้องกับพี่จอยให้แดว
เรียกได้ว่าแฟนๆม่วนแน่
แต่แฟนๆน่า
หนูว่าแฟนๆน่าจะ
นักร้องกับพวก
เนี่ยมันเริ่มหลุดแล้วด้วยมันเริ่มโป๊ะแล้วด้วยตอนนี้ใช่
ใช
เออ
เพลงที่หนูจะร้องอะค่ะนักร้องกับพวกพี่ใครแก่กว่ากัน
่ แม่
ไม่มีใครแก่เลยค่ะเราแบบว่า very young อ่าใช่ไหมพี่พี่ยังสวยขนาดนี้จะแก่ได้ไง
อ่า
เออ
โอเคลง20ทวิต
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
น้องฟินบอก 20วันนี้
เออ
อืม
อ่ะ ลองแบบว่าพี่ขอสักสามคำของแต่ละคนภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้สำหรับว่าวันนี้เลยความว้าว
อืม
วันนี้น่ารักมากค่ะ
สุดๆอืม อืม
น่ารักมากค่ะ อ๋อเลยเลยเลยหรือเปล่า
น่ารักมากค่ะเหรอ
น่ารักมากอ่ะสามคำ
very เออไม่ได้ cute มากก็คือแค่แปล
อ่ะ
very cute มาก ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้มีแต่ความน่ารักมวลความน่ารักเต็มเต็ม
วันนี้น่ารักค่ะน่ารักเลยค่ะ
น่ารักน่ารักค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอท่าแบบน่ารักที่สุดของวันนี้ให้เราสักคนละท่า น่ารักอีกได้อีกไหมน่ารักได้อีกไหมน่ารัก
ได้อีกลูกได้อีกได้อีก
โอเคบาย
โอเ
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่
ค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
เดี๋ยวขอกล้อ
ขอบคุณค่ะ
ะ
งงานเข้า